มันเลียมือตัวเองเหรอ นั่งโชว์ตัวเลยนะ หันหน้ามาหน่อยดิ คุณเพื่อน คุณเพื่อนหันหน้ามาหน่อย งอนกันหรือไงฮะ มาหันข้างให้กันเนี่ย <laughs> มองอะไรเนี่ย หันหน้ามาหาหน่อยดิ <laughs> น่ะ เมื่อกี้ร้องเสียงดังมากเลย เขาร้องเองเสียงดัง
พี่เคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่เคนพนมไพรนะคะ
เมื่อกี้ร้องเสียงดังมากเลย เขาร้องเองเสียงดัง สิงโต สวัสดีชาวโลก สวัสดีคุณเพื่อน สิงโตจริงๆอ่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่เคน นกไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานอ่ะ นกเลยลองขึ้นแบบนี้
มัน เลียมือตัวเองเหรอ
สวัสดีค่ะพี่เคนจ๋า นกขอบคุณเด้อ นกไม่ได้ขึ้นช่องนี้นานแล้ว นกก็เลยหาอะไรลง
นั่งโชว์ตัวเลย